กาดหลวงเชียงใหม่มาแล้วเจ้า วันนี้ลุงอ้วนรับขนย้ายจะพาไปขนย้ายของที่ร้านกาดหลวงเชียงใหม่ขอพูดแบบเดิมดีกว่านะคะลุงอ้วนรับขนย้ายนะคะก็จะพาไปขนย้ายของจากร้านกาดหลวงเชียงใหม่ที่เขามีมากกว่าห้าสาขาในเชียงใหม่ อันนี้ลูกค้าเนี่ยย้ายของไปลงสองจุดเลยเพราะว่าจะรอไปเปิดสาขาใหม่ที่สนามบินนะคะนี่พี่ๆเขาก็จะขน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 ที่อยู่นั่นคือเป็นเอ่อถุงพลาสติกนะคะก็เลยไม่เป็นไรของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเราก็เลยใช้เป็นรถ mini truck ของเรานะคะอีกคันหนึ่งก็จะเป็นรถกระบะที่จะเอาของไปลงอีกจุดหนึ่งก่อนอื่นเลยก็แวะเติมพลังซะหน่อยแล้วก็มาขนต่อเลยก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันให้ของลูกค้าเนี่ยกระแทกกันวันนี้เราก็จะตามไปดูทั้งสองจุดเลยนะคะว่าพี่เขาไปลงของที่ไหนบ้างนี่เลยก็มาถึงแล้วจุดแรกที่เอามาลงค่ะก็จะเป็นบ้านลูกค้าก็จะเอาของมาพักไว้ตามจุดที่ลูกค้าบอกตู้นี้ไม่ได้เอาไว้แช่ไส้อั่วแต่เอาไว้แช่เบียร์จุดที่สองนะคะที่ขึ้นไปเนี่ยทางในสุด adventure มากๆเลยค่ะแต่พอเข้าไปเลยต้องลองโอ้โหเลยเพราะว่าบ้านพักตากอากาศลูกค้านี่สวยมากลูกค้านะคะเอาของตรงนี้มาพักไว้ก่อนเพื่อที่จะรอเปิดสาขาใหม่ที่สนามบินอันนี้ก็จะเป็น vlog เด็กๆนะคะที่พามาดูการขนย้ายที่ว่าเออถ้าลงของสองจุดจะทำยังไงหรือว่าเราขนของเล็กๆได้ไหมถ้าใครชอบคลิปเกี่ยวกับการขนย้ายเนี่ยฝากติดตามลุงอ้วนและขนย้ายไปด้วยนะคะบ๊ายบาย